มันอัปเดตงานเรานะครับตอนนี้ก็ เป็นรูปเป็นร่างเลยนะเป็นทรงบ้านแล้วนะครับผมนี่ นะครับ เดี๋ยวเราบ่ายก็น่าจะวาง จันทันตกกลางแล้วก็วางเปนะครับผม เดี๋ยวเลยนะครับ สวยงาม ครับผมก็ นะครับผม FC เยอะได้งาน พอสมควร FC ในวันนี้นะครับผม มาลุ้นกันวันนี้จะได้มุงหลังคาหรือเปล่า หลังเริ่มเทิมเลยนะครับ สัญญาณสัตว์ ที่เขาหรือเปล่า
จ้าอยู่เลยดิ
อีกเดี๋ยวเขาตำเมียงมาเลยเนี่ย เมียงกาบกล้วยกับเมียงเนี่ยวะ กับเมียงมะฮุง เดี๋ยวเนาะ เพราะว่าเล็กเราได้เสริมเนี่ยเดี๋ยวเสริมเนี่ยเพราะว่าโกเชรามัน สุดตรงไหนเนาะใช่ไหม ไม่ฟ้าเชราเราสุดตรงเสริมเหล็กอีกตรงข้างๆก็
เสริมอันนี้เท่านี้พอเนาะ
พอแล้วเดี๋ยวรอ
เราจะเสริมอีกทีตอนใส่เสื้อรา
นั่นแหละ
อันนี้เสริมให้แข็ง
เสริมยกให้มันได้ระดับก่อน
อันนี้พอแล้ว
นะครับ โอ้เอาได้บ้านหลังใหม่เลยเว้ย ต้องย่างไปไกลบนห้องน้ำมันเนี่ย โพมนั่นเราเข้าห้องน้ำเลย ขึ้นลงลำบากเนาะอย่างนั้นเนาะ เจียว
ขี้เกียจเดินเราต่อสายยางไว้เลย
ต่อสายยางให้ในห้องเลยโอ้
ต่อสายยาง
โอ้ยย่างเท่าไปบ้านเนาะ
ต่อสายยางเข้ามาในห้องน้ำจ่อไว้มองนอก
ให้ย่างในท้อทำไมทำเนาะ
เริ่มจอกกาแฟจัง
มา โจ้ยเดี๋ยว
เดินกันยายังดีเลย
โอ้ เกล่งงงเลยนี่เลย
เรียกมันงงบ่ตัวมันงงละตัวแกล้งยิดละ
กินไรเลย
ยิดจะสั่งว่าอะไรแต่มอนะ
วิ่งไป
ก็ยิดเยอะ
ล่าสุด FC สัตว์เผยเลยว่า เพิ่งรู้นะครับนี่ จริงนี่
จริงเลย
FC โอ้สัตว์เรียวสัตว์
นั่งบ่เติไปอีกแย่จะไหนหนาไป
เพิ่งรู้สิว่าสัตว์เผยความจริงแล้วนะครับว่า
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว ไม่บอกอะไรอะไรตายก็คิดเอง <laughs> โอ้ โอ้เอ้ยเสียใจด้วยนะ
เสียใจแล้ว
เสียใจด้วยนะ
รุ่นนั่งก็มาโจน
โอ้ยแต่แล้ว ดูนางก็ไม่ขึ้น ดูนางก็ไม่ขึ้นบ้านโอเคเอา โอ้ นะครับผม สัตว์เผยครั้งแรกในชีวิต ผมเพิ่งรู้เลย ตกใจสุด ร้องลั่นป่าลั่นหมู่บ้านเลย โอ้ เดี๋ยว อ๋อ สู้ สู้ต่อไปสัตว์เอ้ย ขึ้นเหมือนพี่บ่าวก็ไม่รู้ทำยังไงเลย ไม่มี <laughs> คือขึ้น ผมก็ขึ้นบ้านก็ไม่มีประโยชน์อะ นะครับผม โอเคนะครับ ก็สร้างบ้านให้กับคุณตา แล้วก็บ่าวหำนะครับผม เพิ่นย่างบ่สะดวกนะครับ ให้เพิ่นมีบ้านหลังใหม่นะครับผม FC ได้บ้านหลังใหม่ๆ แล้วอยู่ใกล้ห้องน้ำนะครับผม ไปห้องน้ำก็สะดวกสบายนะครับ ก็ซอยๆ กันไปนะ ซอยเหลือกันไปนะครับผม เล็กน้อยนะครับ ก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกท่านนะครับผม ที่ร่วมกันสร้างบ้านหลังนี้นะครับผม นะครับ เป็นน้ำจิตน้ำใจของผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ทีมงานเรานะครับผม อ่ะ นะครับ โอ้ เด็กแว้น เด็กแว้นซิ่งกันเลยนะครับผม โอเคนะ คลิปนี้สั้นๆ นะครับผม เปิดเผยความลับของบ่าวสัตว์นะครับ บ่าวสัตว์ รอ สวัสดีครับ